สวัสดีครับ ผมยศBMW Genius นะครับ และวันนี้ครับผมพามาอยู่ที่ยูโรป้ามอเตอร์สาขาราชพฤกษ์และอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกนะครับถึงการ ดูวิธีการรับรถเข้านะครับ ว่าทำไมจะต้องขายให้ที่ยูโรป้าและทำไมถึงต้องซื้อที่ยูโรป้าวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับ จะเป็นใครนั้นตามผมมาเลยครับ นี่ครับเราได้อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับ เป็นผู้ซึ่งมีเวลาให้เราได้น้อยมาก วันนี้ได้คิวแล้วครับนี่เรามาพบกับพี่ธีรยุทธ์นะครับ เป็นผู้จัดการฝ่าย Premium Selection หรือว่าฝ่าย used car ครับ เป็นคนคัดกรองรถเข้ามา
สวัสดีครับ
ในโชว์รูมยูโรป้าครับ
เชิญครับ
ยุทธสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ยุทธครับ วันนี้ผมมีคำถามครับในใจที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากทราบมากนะครับ ก็คือหนึ่งเลยครับ ได้รถพวกนี้ ได้มาจากไหนแหล่งที่มาต่างๆไงครับพี่
ครับ ส่วนใหญ่แล้วรถที่เราขายอยู่รถมือ2หรือว่ารถ Premium Selection Used Car เนี่ยนะครับ ก็ 90% จะเป็นรถที่ลูกค้าเก่านะฮะนำมาแลกกับรถคันใหม่กับน้องๆฝ่ายขายของเรานะครับ เนื่องจากว่าเรามีโชว์รูมรถใหม่เนี่ย3สาขา ดังนั้นฐานข้อมูลลูกค้าเราจะมีเยอะมากลูกค้าหลายพันท่านเลยนะครับ เราก็จะคัดสรร รถได้ตามความต้องการของตลาด อย่างเช่นตอนนี้เรามีแคมเปญที่จะ รับ trade-in เป็น X3 หรือ X1 หรือ Series 3เนี่ยเราก็จะทำการตลาดเจาะไปที่รุ่นนั้นๆคัดสรรเลือกรุ่นเลือกรถได้เลยครับ
และอย่างสภาพรถล่ะครับพี่ยุทธสภาพรถการดูรถอะไรต่างๆเนี้ย
ก็ผมตอบเป็น2ส่วนนะครับ <coughs> สภาพรถและการดูรถนะครับ สภาพรถเนี่ยเราเลือกรถเนี่ยเลือกที่สภาพที่สวยไม่มีชนหนักนะครับไมล์น้อยๆเราจะทราบจากตรงนี้ได้อย่างไรนะฮะก็คือรถทุกคันอย่างที่เรียนในข้างต้นแล้วว่าเรามีประวัติของรถทุกคันที่จะนำมา trade-in นะครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่ใช้งานแล้วก็ service ซ่อมบำรุงหรือว่าเข้าศูนย์กับ BMW Europa ทั้ง3สาขานะฮะส่วนเรื่องของการดูรถเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่บริการไปดูรถนอกสถานที่มี Product Genius มีเจ้าหน้าที่ SA นะฮะให้การดูแลให้การดูรถดูประเมินสภาพประเมินราคารถทั้ง3สาขาเรามีบุคลากรทางด้านนี้อยู่ประมาณ10กว่าคนครับ
พี่ครับและไอตัวเงื่อนไขของการรับประกันในการรับประกันสินค้าต่างๆเนี่ยมันยังเหมือนเดิมหรือว่ามีอะไรที่มันเหนือหรือเด่นกว่า
ก็เป็นคำถามที่โดนถามกันมากนะฮะหลายๆคนก็มักจะถามว่าซื้อรถมือ2จากที่ยูโรป้าแล้วได้การรับประกันยังไงนะครับการรับประกันเนี่ยเราจะมีแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือรับประกันต่อเนื่องจาก BSI ที่มาจาก BMW Thailand นะครับก็คืออาจจะเป็น5ปีแสนกิโลหรือ6ปี120,000แต่เมื่อหมด BSI แล้วนะครับเรายังมีรับประกันต่อเนื่องที่เป็น warranty ให้อีก2ปีนะครับหรือ 200,000 กิโลนะครับเรียกว่า BMW Premium Selection ก็สามารถนำเข้ามาที่ศูนย์ของยูโรป้าเราได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เวลาการเปลี่ยนอะไหล่หลังจากหมด BSI แล้วก็ยังจะต้องใช้เป็นอะไหล่แท้อะไหล่ที่มาจาก BMW Thailand เท่านั้นครับ
แล้วอย่างนี้ครับลูกค้าเนี่ยจะมั่นใจได้ไงครับว่าไอ้ประกันอันเนี้ยมันมีอะไรรับประกันไหมหรือมีใบอะไรให้ลูกค้าไหมครับพี่ยุทธ
เมื่อรถทุกคันเข้าการ ตรวจเช็ค 360 องศาเพื่อเข้าสู่โปรแกรม BMW Premium Selection แล้วนะครับเมื่อลูกค้าซื้อรถออกไปนะครับเราส่งมอบแล้วเนี่ยเราจะมีใบเป็นใบเหมือนกับแบบใบ cer นะครับเพื่อเป็นกรมธรรม์นะครับให้ลูกค้าได้สบายใจว่ามีใบกรมธรรม์รับรองโดยศูนย์ BMW นะครับภายใต้การควบคุมดูแลของยูโรป้าเราเนี่ยนะครับครับผม
อันนี้คือออกให้จาก BM Thailand ใช่ไหมครับหรือว่า
ออกโดยทางยูโรป้าแต่ว่าภายใต้เงื่อนไขที่ BM Thailand เป็นผู้กำหนดด้วยครับ
คำถามสำคัญครับพี่ยุทธทำไมต้องขายรถที่ยูโรป้า
การขาย
หรือขายให้ยูโรป้า
รถที่ยูโรป้าเนี่ยนะฮะเอกสารเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับมีผลต่อกฎหมายนะฮะเอกสารของลูกค้าที่ขายมาให้เราแล้วเนี่ยฮะรถทุกคันนะครับที่ขายให้เราเอกสารชุดโอนเมื่ออยู่ในมือเราแล้วเนี่ยเราจะไม่มีการขายออกให้กับลูกค้าท่านที่2ที่จะมาซื้อแบบชนิดโอนลอยเพราะว่าการโอนลอยเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องอันตรายในเรื่องของการเอาไปใช้ในแง่ที่เป็นมิจฉาชีพดังนั้นเมื่อเกิดมีคดีอะไรขึ้นมาเนี่ยเจ้าของเดิมจะต้องรับผิดชอบแต่ทางศูนย์ BM Europa เนี่ยเรากำหนดเลยว่าเราจะไม่โอนลอยนะครับเราจะต้องโอนเข้าชื่อของผู้ที่จะมาซื้อต่อหรือเข้าชื่อไฟแนนซ์ที่จัดไฟแนนซ์นะครับ
และคำถามสุดท้ายอยู่ข้างบนนี้ครับทำไม ลูกค้าต้องเลือกซื้อรถกับเราหรือยูโรป้าครับ
ที่ยูโรป้าเนี่ยฮะเรามีรถให้เลือกซื้ออยู่2สาขานะครับก็คือที่ถนนตัดใหม่ถนน ที่พันมุกพุทธมณฑลหรือที่เราเรียกกันว่าถนนพระเทพนะครับและอีกที่หนึ่งก็คือที่โชว์รูมสาขาพระราม2นะครับเป็นแผนก Premium Selection นะฮะที่ต้องซื้อที่เราเพราะว่า1ก็คือเราได้นำรถคันนี้รถเข้ามาบริการที่ศูนย์เนี่ยนะฮะการตรวจปรับสภาพ360องศานะครับ2เรามี แผนก body paint นะฮะแผนกสีตัวถังเองที่พระราม2ดังนั้นเราจะทำสีโดยใช้สีของ BMW Thailand เนี่ยคือภายใต้เงื่อนไขของมาตรฐานของ BM Thailand ครับไม่มีการส่งไปทำสีที่อู่นอกหรืออู่ sub นะฮะ เมื่อซื้อรถจากเราแล้วจะได้ความมั่นใจนะครับทั้งสภาพสีตัวถังเครื่องยนต์ช่วงล่างทั้งหมดนะครับในแบบครอบคลุม 360 องศาครับ
อย่างนี้ครับพี่ยุทธผมอยากเห็นรถจริงแล้ว
ครับ
รบกวนพี่ยุทธพาผมไปดูสักคันได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูสักคันหนึ่งนะครับที่รถ trade-in ที่เพิ่งรับเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพครับเดี๋ยวเชิญที่ด้านหน้าเลยครับเชิญครับ
ได้ครับ
ครับคุณยศผมจะพามาดูนะครับนี่คือรถ BMW 320 Diesel M Sport ที่เราเพิ่งรับเข้ามาใหม่นะครับ
ครับ
รถคันนี้เพิ่งรับเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับโดย การคัดเลือกออกมาแล้วว่ารถคันนี้อยู่ในสเปคที่เราจะเอาไว้ขายเองในแบบ Premium Selection ครับ
ผมมีคำถามครับพี่ยุทธไหนๆมาเจอที่รถจริงแล้วพี่ยุทธครับไอ การดูรถครับ ดูรถคัดรถเนี่ยมันดูสภาพรถอะดูเบื้องต้นเนี่ยครับดูยังไงครับพี่ยุทธ
ก็อย่างที่เรียนมาตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะครับว่าดูเบื้องต้นเนี่ยเราโชคดีที่เรา มีลูกค้าอยู่ในฐานข้อมูลนะครับคันนี้เราได้ดูประวัติการซื้อประวัติการซ่อมบำรุงกับทางศูนย์อยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมทั้ง
ครับ
นำมาแลกกับรถใหม่นะฮะที่โชว์รูมเราดังนั้นเราก็คือเราจะมีข้อมูลไว้เบื้องต้นและหลังจากนั้นเราก็มาส่งเจ้าหน้าที่นะฮะมาดูตัวรถอีกครั้งหนึ่งที่ตัวรถเนี่ยจะเห็นว่ารถคันนี้สภาพสีเดิมๆนะครับนี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเพิ่งรับเข้ามาสภาพสีเดิมๆเขาก็จะสวยเงามากนะครับเราภายนอกเราก็ดูเรื่องสภาพสีนะครับชิ้นส่วนอะไรที่แตกหักชำรุดเนี่ยว่าแตกหักชำรุดแล้วเราจะสามารถทำสีหรือว่าเคลมประกันอะไรได้ไหมนะฮะแต่ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะส่งไปเก็บสีทำสีได้ที่ศูนย์ BMW Europa สาขาพระราม2ที่แผนกซ่อมสีและตัวถังของเรานะครับ
ครับผมพี่ยุทธครับไหนๆก็มาถึงนี้แล้วผมอยาก เห็นครับว่า ไอการดูเขาบอกไอ้การดูหัวน็อตการดูอะไรมันดูยังไงครับพี่ยุทธ
อ๋อนะครับคือถ้ารถมีการชนหนักมีการรื้อเปลี่ยน ชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้ากระจังกันชนหน้าหรือ
ที่เขาเรียกว่าคานหน้านู่นนี่
คานหน้าเนี่ยนะฮะมันก็จะมีหัวน็อตที่จะต้องถูกคลายออกจากประแจนะครับหัวน็อตมันจะช้ำนะฮะอย่างคันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับเรื่องของหัวน็อตนะครับว่าสภาพหัวน็อตเป็นยังไงช้ำไหมนะครับ
ได้
ครับอย่าง นี้นะฮะที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะฮะ เมื่อเราเปิดขึ้นมา
นี่คือยังไม่ได้เก็บ
ยังครับเพิ่งรับเข้ามานะฮะก็คือเราจะดูที่หัวน็อตนะฮะจากโรงงานสภาพที่มาจากโรงงานจะสังเกตได้หัวน็อตเนี่ยนะฮะจะมีการ mark ตำแหน่ง QC ไว้น็อตพวกนี้จะไม่มีรอยถูกเคลื่อนเลยครับใช่ฮะสีนี่เป็น
สีอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ยุทธ
QC ที่ mark มาจากโรงงานประกอบที่ระยองนะครับก็ดูตำแหน่ง mark พวกนี้นะฮะทุกอย่างจะมี สีที่ mark ไว้ไม่มีการเคลื่อนเลยนะฮะจากนั้นเราก็จะมาดูที่ตะเข็บด้านข้างทั้งสองข้างที่หัวน็อตนะครับว่ามีการถอดเพื่อเปลี่ยนบังโกลไหมนะครับถอดเพื่อปรับแต่งไฟหน้าไหมดังนั้นถ้าหากว่ามีพวกนี้เราก็จะมาวินิจฉัยดูว่าเป็นการชนหนักแล้วเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นการชนหนักแล้วเปลี่ยนชิ้นส่วนเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้รับเอาไว้ขายในแผนก Premium Selection ของเราครับ
ถ้างี้อย่างที่พี่บอกตั้งแต่แรกว่ามันออนไลน์ได้เราก็ต้องไปเช็คได้ใช่ไหมพอเห็นหัวน็อตมีการขยับแล้ว เช็คประวัติประกันได้ เช็คประวัติตัวถังซ่อมสีของเราได้
ได้ครับ ได้ครับเช็คประวัติได้ก็อย่างเช่นคันนี้เราก็ออนไลน์ก่อนที่เราจะซื้อเข้ามานะครับประวัติแล้ว การตรวจสอบแล้วนะฮะจากประวัติไม่มีการถอดชิ้นส่วนของน็อตหรือว่าชิ้นส่วนของอะไหล่ตัวอื่นที่เกี่ยวกับ body นะครับไม่มีนะฮะดังนั้นก็คือเราก็จะได้เปรียบตรงข้อมูลตรงที่ว่าเรามีฐานข้อมูลของลูกค้าอยู่ครับ
คำถามสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ยุทธไอ้คำว่า360องศาครับ มันคืออะไรครับพี่ยุทธ
ตัว360องศาเนี่ยมันเป็นคำพูดนะครับที่ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ครอบคลุมที่ตัวรถนะฮะเรานำตัวรถเนี่ยเข้ามาตรวจเช็ค360องศาก่อนที่จะทำขึ้นขายก่อนที่จะส่งไปแผนกสีนะครับดังนั้นรายละเอียดของ360องศาตัวนี้นะฮะเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรม training มาจากสำนักงานใหญ่ BMW Thailand ที่จะมาตอบคุณยศให้ความชัดเจนความกระจ่างเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเช็ครถ360องศาของยูโรป้าเราครับ
ถ้าอย่างนั้น วันนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่ยุทธมากๆครับที่เสียเวลาสละเวลามาให้ผมนะครับแต่ที่สำคัญครับ อยากรู้ไหมครับว่าไอ้360องศาเป็นยังไงเจาะลึก แบบไหนทำอะไรบ้าง EP หน้าเราเจอกันครับวันนี้ผมและพี่ยุทธต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ